กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 5 ปัจจุบันประเทศไทยเข้าสู่สังคมการเป็นผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ ซึ่งจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวได้ส่งผลกระทบในหลายด้าน ประเทศไทยจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับและแก้ไขปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุได้ผลักดันนโยบายโครงการอบรมหลักสูตร ผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและกลไกการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนอย่างยั่งยืน ในระหว่างวันที่ 13 มกราคม ถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 สสว 5 ร่วมกับกรมกิจการผู้สูงอายุ ได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมหลักสูตร ผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชน โครงการอบรมนี้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติงานของผู้บริบาลที่มีหน้าที่ดูแลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการอบรมจำนวนทั้งหมด 56 คนประกอบด้วย 13 จังหวัด ได้แก่จังหวัดขอนแก่น จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำภู จังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานี จังหวัดยโสธร จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมุ่งเน้นเสริมสร้างทักษะและความรู้ในด้านการดูแลผู้สูงอายุใน 5 มิติสำคัญ 1. มิติด้านสังคม 2. มิติด้านสุขภาพ 3. มิติด้านเศรษฐกิจ 4. มิติด้านสภาพแวดล้อม และ 5 มิติด้านเทคโนโลยี การอบรมครั้งนี้ได้มีศึกษาดูงานและรับฟังประสบการณ์การทำงานจาก Caregiver ตำบลโคกสูง พร้อมลงพื้นที่ดูการใช้งานระบบแอร์แวร์และฟังบรรยายจากวิทยากร เรื่องศูนย์เรียนรู้ตามโครงพระราชดำริศูนย์ค้ำคูณ โดยนายแพทย์อภิสิทธิ์ ธำรงวรางกูล ประธานมูลนิธิโรงพยาบาลอุบลรัตน์ ในวันพุธที่ 29 มกราคม 2568 ได้มีการตรวจเยี่ยม และติดตามโครงการอบรม จากนายธนสุนทร สว่างสาลี อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุให้เกียรติตรวจเยี่ยมและพบปะพูดคุย และให้กำลังใจผู้เข้ารับการอบรม และในวันพฤหัสบดีที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.ดอกวงตระหง่าน รองประธานคณะที่ปรึกษาติดตาม และเร่งรัดการขับเคลื่อนนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ให้เกียรติบรรยายพิเศษหัวข้อ คุณธรรม จริยธรรม ผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ แก่ผู้เข้ารับการอบรมโครงการอบรม เพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ ความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมโครงการ
ชื่ออรุณแซ่เตียนะคะ มาจากอำเภอสะไครจังหวัดหนองคายค่ะ ความรู้สึกที่ได้ร่วมโครงการนะคะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าอยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าพี่อรุณก็ได้ทำงานเกี่ยวกับด้านงานผู้สูงอายุนะคะ มานานหลายปี พอมีโครงการนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่จะได้ไปดูแลผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบค่ะ ค่ะหลังจากที่ได้เข้าโครงการแล้วก็รู้สึกว่าได้รับความรู้จากสิ่งที่ตัวเองไม่เคยรู้สำหรับนะคะ ด้านทฤษฎีในการดูแลผู้สูงอายุ ก็ได้เพิ่มเติมอะไรอีกหลายอย่างนะคะความประทับใจที่ได้เข้าอบรมนะคะ สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือหลักสูตรนะคะ หลักสูตรในการดูแลผู้สูงอายุนะคะ ถือว่าเป็นหลักสูตรที่นะคะได้นะคะได้เนื้อหาสาระแล้วก็ได้ด้านนะคะด้านวิชาการเยอะแยะมากมาย หลังจากที่นะคะจะกลับไปสู่พื้นที่ก็คงจะใช้ตรงนี้นะคะ เป็นการดูแลผู้สูงอายุในตำบลนะคะ อยากขอบคุณสสว 5 ขอนแก่นนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดนะคะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ประทับใจสำหรับนะคะ ทีมงานผู้จัดของสสว 5 ขอนแก่นนะคะ ดูแลเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นนะคะ ด้านห้องประชุมที่พักนะคะ ห้องอาหารบริการให้ผู้เข้าร่วมอบรมได้ผ่อนคลายหลังเลิก พาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญในจังหวัดขอนแก่นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัลยารัตน์คำสิงห์มาจากจังหวัดเลย ความรู้สึกที่เข้าร่วมโครงการครั้งแรกนะ คือมีการตื่นเต้น แล้วก็อยากจะได้ความรู้เพื่อไปพัฒนาชุมชนของดิฉันเอง หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการอบรมหลักสูตรนี้แล้ว มีความรู้สึกว่าได้รับความรู้วิชาการแล้วก็การปฏิบัติ กับผู้สูงอายุในชุมชน มากขึ้น สิ่งไหนที่เราไม่รู้ เราก็ได้รู้ ความประทับใจกับโครงการนี้ คือ ดีมากๆเลยนะคะ อยากจะให้สานต่อ ไปกับรุ่น 3 รุ่น 4 รุ่น 5 อีก ถ้าเป็นไปได้ ในโอกาสนี้ก็จะอยากจะขอบคุณไปถึงท่านรัฐมนตรีกระทรวงพม.ท่านวราวุฒิศิลปอาชา แล้ว อีกคนหนึ่งที่จะลืมไม่ได้คือที่ปรึกษา ท่าน ศาสตราจารย์ดร.กระหนกวงศ์ตังงาณที่นี้ด้วย และก็ลืมเสียไม่ได้ ฝากขอบคุณไปถึงสสว5ดูแลดีประทับใจทุกคน
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิทักษ์พรอิ่มทิพย์ครับ ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธครับ มาจากอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ ความรู้สึกก่อนเข้าร่วมโครงการนะครับ รู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับ จากพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานีนะครับ ได้เป็น1 ใน 8 ของผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ แล้วก็รู้สึกสนใจครับกับคำว่าสังคมผู้สูงอายุ ที่อยู่ในขั้นสมบูรณ์ในขณะนี้นะครับ เพราะว่าได้มีการรับทราบจากสื่อทาง ช่องทางต่างๆนะครับ แต่ไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับ สังคมผู้สูงอายุอย่างแท้จริงครับ หลังเข้าร่วมโครงการนะครับ ต้องขอขอบคุณการออกแบบของ การให้ความรู้นะครับกับผู้บริบาลทุกท่าน นะครับ ในช่วงเวลา สั้นๆนะครับ แต่สามารถมอบความรู้นะครับทุกทางด้านสุขภาพ สังคม สิ่งแวดล้อม เทคโนโลยี แล้วก็ ทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ครบถ้วนทุก มิติของโครงการนะครับทำให้ ความรู้ที่ได้นะครับ จะสามารถนำไปปรับปรุงใช้กับผู้สูงอายุ ในชุมชนได้เป็นอย่างดีครับความประทับใจในโครงการนะครับ ก็คือ ได้พบเพื่อนนะครับ ต่างวัยนะครับ ที่มาจากจังหวัดต่างๆนะครับ ในเขตภาคอีสานเหนือ นะครับ ทั้งจากทางเขตสสว 4 แล้วก็เขตสสว 5 นะครับ เลยได้แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ บริบทของสังคมในพื้นที่ต่างๆที่ต่างกันนะครับ ได้ร่วมหัวเราะสนุกสนานนะครับ เหมือนกับได้ย้อนวัยกลับไปวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือได้เหมือนกับได้กลับไปเรียนรู้ เรียนหนังสือนะครับ แล้วก็จะเอาความสุขเหล่านี้นะครับ ไปมอบให้กับผู้สูงอายุในชุมชนนะฮะให้รู้สึกเหมือนกันกับที่ได้มาอบรมในครั้งนี้ครับ สำหรับโครงการครั้งนี้นะครับ ที่อยากขอบคุณอันดับแรกนะครับ อยากขอบคุณนายแพทย์อภิสิทธิ์นะครับธำรงวรางกูลนะครับ เป็นประธานมูลนิธิโรงพยาบาลอุบลรัตน์นะครับ ซึ่งทราบว่าท่านเป็นต้นแบบนะครับ ที่ทำให้เกิดโครงการในครั้งนี้นะครับ ก็เลยมองเห็นว่า ท่านจะเป็น inspire นะครับเป็นบุคคลตัวอย่างนะครับ ที่จะมอบ ความรู้ดีๆนะครับ ให้กับสังคมต่อไปครับ ต่อมานะครับก็คือทางส่วนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ท่านวราวุฒิศิลปอาชานะครับ ท่านรัฐมนตรีนะครับ ที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีนะครับศาสตราจารย์ดรกนกนะครับ วงศ์ตงานนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คงเป็นนายธนสุนทรนะครับ สว่างสาลีนะครับอธิบดีกรม กิจการผู้สูงอายุนะครับ ที่ให้สละเสียเวลานะครับ มาให้กับ การบรรยายแล้วก็อบรมให้กับผู้บริบาล และคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชนในครั้งนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือทางท่านสงวนสุธรรมครับ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริม และสนับสนุนวิชาการนะครับ เขต 5 ครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ และก็คณะผู้จัดงานทั้งหมดนะครับ ที่ได้ จัดออกแบบหลักสูตร การเรียนการสอนในครั้งนี้นะครับ ให้ความรู้ให้กับผู้บริบาล และคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชน ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชม